สวัสดีครับวันนี้นะครับผมลายไทย studio นะครับวันนี้ก็มากับลูกศิษย์นะครับนี่ครับลูกศิษย์
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพีรพัฒน์สาแก้วชื่อน้องไอโฟนครับ
ครับผมวันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำอาหารนะครับ อาหารที่มีโปรตีนค่อนข้างสูงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงปลาไม่ได้เยอะนะครับ ที่เลี้ยงปลาประมาณ 4-5 ตัว 6 ตัวนะครับแล้วก็มีอาหารที่ขุนเขาให้ใหญ่ให้โตไวได้นะครับ ก็เป็นอาหารที่โปรตีนค่อนข้างสูงเดี๋ยวเป็นอะไรไปดูกันครับ ตอนนี้ก็นี่นะครับเป็นที่ที่เรามาหา นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่มัน ค่อนข้างชื้นดินที่ชื้นนะครับ อันนี้ตัวแรกที่เราได้ นะครับ เป็นไส้เดือนเล็กนะครับ ลูกไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนเล็กนะครับ วิธีหาทำยังไงนะครับ ก็นี่ครับ ก็เขี่ยหาไปเลยนะครับ แต่บางพื้นที่ก็ไม่ค่อยมีนะครับ นี่เหมือนจะเจอแล้วครับนี่ครับ เจอแล้วครับ นี่ครับ กล้องมันโฟกัสมองไม่เห็น
นี่เจออีกตัวแล้ว
นี่ครับเจอแล้ว ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูของลูกศิษย์ผมหา ไหนเอาแบร์ใส่มือสิไอโฟน นั่นแหละ นี่ครับได้แล้วครับ ตอนนี้ก็3ตัวแล้วครับ นั่งหาแป๊บเดียวเองนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ แถวบ้านมีที่ที่มันชื้นอย่างนี้ครับ ตรงที่มันเป็นก๊อกน้ำหรือว่าอะไรนะครับ ก็มีแน่นอนครับ เจ้าไส้เดือนเล็กตัวนี้นะครับ มันก็ เป็นอาหารสดครับที่เราไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ แล้วก็หาง่ายครับ มีกันอยู่เกือบทุกบ้านนะครับสำหรับเพื่อนที่ไม่ได้เลี้ยง ปลากัดที่มันมีจำนวนเยอะนะครับ เราก็เอามาหานี่ครับ ตาม ร่องน้ำตามอะไรใกล้ๆนะครับ นี่ครับก็เจอ ก็เป็นอาหารแหล่งโปรตีนชั้นดีนะครับนี่ครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมาให้ปลาเรากินกันนะครับ แล้วก็อันนี้ มันสามารถฝึกให้ อาหารปลากับมือเราได้ด้วยนะครับ ให้ปลามากิน ที่มือเราหรือว่าที่ไม้จิ้มเราเนี่ยนะฮะเพื่อเพิ่มความสนุก ในการเลี้ยงปลานะครับนี่ครับ นี่ก็เจออีกแล้ว ตรงก้อน นี่ครับ ก้อนดินก้อนนี้ก็มีถึง2ตัว นะครับ
ตัวใหญ่
นะ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับให้ตัวเดียวก็อิ่มนะครับปลานี่ครับ โอ้ไอโฟนเอาใส่มือเลยเหรอ
ครับ
ลุยเลยนะครับ นี่เป็นลูกศิษย์ที่โรงเรียนนะครับ ให้ปลาที่โรงเรียนอันนี้น้องออมสิน ออมสินทำอะไร
มองอยู่ครับ
อันนี้ก็เป็นช่วงพักเที่ยงนะครับช่วงพักเที่ยงที่โรงเรียน นะครับ พาเด็กๆมา
เจออีกตัวนึง
หัดเลี้ยงปลากันนะครับ ซึ่งปลาผมที่โรงเรียนก็มีอยู่ประมาณ4ตัวนะฮะ เจอแล้วไอโฟนเยอะไหม
ครับไม่ใส่แล้ว
นี่ครับ ตอนนี้ก็หาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็พอนะครับสำหรับที่จะให้ปลา4ตัวนะครับ ก็จะมาให้อาหาร กันนะครับ ที่โรงเรียน อันนี้ก็เป็นสวนพอเพียงนะครับสวนพอเพียงของเรานะครับโอ้นะครับ ปลูกอะไรไปมากมายครับ นี่ก็มี เยอะนะครับ ตอนนี้ก็มี1 2 3 4 5มี5ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารกันนะฮะ
1 2 3
ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีให้นะครับ แล้วก็เขี่ยขึ้นใส่ไม้อย่างนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวกล้องมาดูครับ ให้น้องไอโฟนถ่ายให้นี่ก็ฝึกเขานะครับ ฝึกเขาให้กระโดดกินนะครับ นี่ ให้เขาได้หัดออกกำลังกายนะครับ นี่ นะเรียบร้อยนะครับเอาไปนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวเขาก็จะหากินของเขาเองนะครับ ดูนะฮะ ซึ่งเป็นอาหารสดมันมีการขยับเขยื้อนตัวอยู่แล้วนะครับ มาดูตัวต่อไปว่าจะกระโดดเป็นไหมนี่มาดูนะครับ กระโดดเป็นไหมตัวนี้ เห็นไหม นี่ครับนี่ ฝึกให้เขากระโดดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ว่าไงตัวนี้ ใต้หางยาววงเหลืองนะครับ เรียบร้อยนะครับ ส่วนอีกตัวเป็นเหลืองเบนนะครับเหลืองเบนนี่มาใหม่นะครับเหลืองเบนมาใหม่ ก็เขี่ยให้เขาเลยครับ นี่นะครับ ก็จะมีความสนุกด้วยแหละครับถ้าเราได้เล่นกับเขา ตัวนี้มาใหม่ยังกระโดดไม่สูงมากนะครับเนี่ยก็ปล่อยเขากิน ครับ พอให้อาหารเสร็จทำไงนะครับก็เปิดให้เขาพองสู้กันครับเปิดฟองสู้กันเพื่อให้เขาสุขภาพดีนะครับให้เขาได้ย่อยให้เขาได้ออกกำลังกาย นะครับ ให้เขามีคู่พอง ก็เป็นปลาเกล็ดเลี้ยงเล่นนะครับเกล็ดเลี้ยงเล่นไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับมาเลี้ยงโชว์ที่สวนเกษตร ให้เด็กๆนักเรียนได้เข้ามาศึกษานะครับนี่มา ดูนะครับนี่ครับตัวนี้ก็เหลืองเบนนะฮะ ไม่ใช่เฉพาะนักเรียนนะครับ ครูก็เข้ามาดูได้นะครับ <laughs> ตอนนี้ผมก็ฝึกสอนฝึกงานอยู่ที่โรงเรียนเทศบาล2มุขมนตรีนะครับ มีตากล้องมาถ่ายให้อันนี้ก็เป็น มหาชัยศรีนาคนะครับ อันนี้ใต้น้ำเงินวงเหลืองหางยาวนะครับ นี่ครับก็จะลองให้ลูกศิษย์นะครับ ผม ลองให้อาหารปลาดูนะครับลูกศิษย์ ไอโฟนนาขานะครับ เลี้ยงนะครับ ไอโฟนปีนี้อยู่ปอะไรแล้ว
ป.6 แล้วครับ
อยู่ป.6 นะครับ ขอให้เด็กเข้ามาศึกษานะครับ จะได้มีความ เมตตาความอ่อนโยนนะครับไอโฟนชอบเลี้ยง ปลากัดด้วยนะครับ ก็เป็นมหาชัย เขียวครับ ฝั่งนี้ก็เป็นแก้มแดงนะครับ แก้มแดง ฝั่งนี้แก้มเหลือง ถูกพัฒนามาจาก แก้มแดงนะครับสำหรับเหลืองเบญจรงค์นะครับ มหาชัย แก้มแดงนะครับ นี่ก็มหาชัยศรีนาคครับ ใต้วงเหลืองครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่อยากให้อาหารสดนะครับ แต่ว่าปลามันมีน้อยนะครับ ก็เลยไม่อยากซื้อไรแดงนะครับ ก็สามารถหาอาหารที่มีโปรตีนสูงอย่างนี้ได้นะครับ ตามบ้านของพวกเรานะครับ ตามข้างบ้านตามสวนตามไรนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ผมก็มีคลิปเล็กๆน้อยๆมาฝากเพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ